ซูโหล ซูเหมย ตั้นตั้นรีบหาวิธีเร็วเข้า ข้าจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยพวกนางได้ ไม่ สองสิ่งนี้แข็งแกร่งเกินไปด้วยพลังยุทธของเจ้าในตอนนี้ไม่มีทางสยบมันได้ เอาละฉู่เฟิงตั้งสติไว้ อีกไม่ช้าพวกนางก็จะต้องตาย พอถึงเวลานั้นไข่มุกทั้งสองก็จะพุ่งเข้ามาทำร้ายเจ้า ข้าว่าเจ้ารีบหนีดีกว่านะ ไม่ ข้าจะไม่ไปไหน ข้าจะไม่มีทางทอดทิ้งพวกนางเด็ดขาด ฉู่เฟิงหนีไปเร็วเข้า ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้ากำลังถูกครอบงำโดยบางสิ่ง และมันอาจจะทำร้ายเจ้าได้ ฉู่เฟิงข้าร้อนเหลือเกิน ข้ารู้สึกเหมือนกำลังถูกเผา มันอาจจะเผาเจ้าไปด้วย ข้าว่าเจ้าควรจะปล่อยข้าและอยู่ให้ห่างจากข้าจะดีกว่า ไม่ ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าเกิดจะต้องตายจริงๆ พวกเราก็จะตายไปพร้อมกันนี่แหละ ฉู่เฟิงเจ้าคนบ้า หากเจ้าอยากตายข้าก็จะไม่ห้ามเจ้าหรอกนะ แต่อย่าลากข้าเข้าไปตายกับเจ้าด้วยสิ เฮ้ข้าจะปล่อยให้ต้านต้านตายไม่ได้เด็ดขาด ให้ตายเถอะ ไม่คิดเลยว่าพวกมันยังจะมีชีวิตอยู่ ข้าประมาทเกินไป ฉู่เฟิงหลบไปเร็วเข้า ฮึบ ผนึก ฉู่เฟิงพลังเชื่อมมิติของผู้ก่อตั้งถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาคงไม่ใช่เป็นเพียงแค่จอมเวทชุดคลุมสีน้ำเงินธรรมดาทั่วไป แต่น่าจะเข้าใกล้ระดับชุดคลุมสีม่วงเลยละมั้ง ถึงแม้ว่าพวกมันจะยังไม่ตายแต่พลังของพวกมันก็อ่อนลงมาก แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่สามารถสะกดพวกมันไว้ได้ ถ้าเกิดข้าสามารถควบคุมมันได้ข้าก็คงทำไปตั้งนานแล้ว พวกเรากลับกันดีกว่า ท่านบรรพชนท่านจะใช้โลงศพคริสตัลนี้เพื่ออะไรกัน น้องรอง น้องเหมย ฉู่เฟิงนี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านบรรพชนท่านจะทำอะไรหรอ หรือว่าเขาต้องการจะปิดผนึกในขั้นสูง สูงจนข้าสามารถสัมผัสได้ แต่ไม่อาจจะแตะต้องได้ ฉู่เฟิงถึงแม้ว่าพลังของไข่มุกวิเศษจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าเมื่อก่อน แต่ข้าก็ไม่สามารถนำมันออกมาจากร่างกายของพวกนางได้ ผนึกนี้เป็นวิธีช่วยพวกนางชั่วคราว ถ้าหากพวกนางยังอยู่ภายในผนึกนี้ จะสามารถรักษาชีวิตของพวกนางได้อีกสองปี กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือถ้าหากปลดผนึกในตอนนี้ พวกนางก็จะสิ้นชีพโดยทันที แต่ถ้าหากยังอยู่ภายในผนึกนี้ก็จะอยู่ได้อีกสองปี เช่นนั้นตอนนี้ตอบข้ามาตรงๆ เจ้าจะเลือกให้พวกนางตายตอนนี้ หรือว่าตายหลังจากนี้สองปี ไม่ ข้าจะไม่ยอมให้พวกนางตาย ข้ากำลังให้เจ้าเลือก รีบตอบข้ามาเร็วเข้า ไม่อย่างนั้นข้าจะคลายผนึก ไม่ ผนึกพวกนางเอาไว้ ตอนนี้รักษาชีวิตของพวกนางไว้ก่อน เอิม เข้าใจแล้ว ฉู่เฟิงเจ้ายังเด็กเกินไป แต่ในเมื่อเกิดเป็นชายชาตรีแล้ว ไม่ว่าจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่อันตรายเพียงใดก็ห้ามตื่นตระหนกเด็ดขาด อันที่จริงแล้วถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่เลือกผนึก ข้าก็จะผนึกพวกมันอยู่ดีนั่นแหละ แต่เหตุผลที่ข้าถามเจ้านั้นเพราะข้าอยากให้เจ้ามีประสบการณ์ ไม่ว่าจะต้องอยู่ในสถานการณ์เช่นไร เจ้าก็ต้องทำให้ตัวเองสงบใจให้ได้ ท่านบรรพชนมีหนทางช่วยเหลือพวกนางหรือไม่ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไข่มุกมันจะถูกผนึกแบบนี้ไปตลอด ซึ่งข้าสามารถรับประกันให้เจ้าได้ว่าสองปีนี้พวกนางจะไม่เป็นอะไร แต่ว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดเจ้าสามารถเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วงได้ภายในสองปี ก็อาจจะมีวิธีเอาไข่มุกพวกนั้นออกมา ไม่เช่นนั้นพวกนางก็จะต้องตกตายไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เจ้ามั่นใจหรือไม่ว่าจะสามารถเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วงได้ภายในสองปี ถึงแม้ว่าจะมีพรสวรรค์แค่ไหนแต่การเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วงภายในสองปีก็คงเป็นไปไม่ได้ เออข้า ฉู่เฟิงเจ้าอย่าได้ท้อใจไปเจ้าไม่มีทางเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วงได้ภายในสองปีหรอกนะ เจ้าจำสัตว์อสูรที่อยู่ในหอคอยอสุราได้หรือไม่ เขาเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วง และเขากำลังรอความช่วยเหลือจากเจ้าอยู่ที่นั่น ถ้าเกิดเจ้าสามารถช่วยเขาได้เรื่องช่วยชีวิตของพวกนางก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเจ้าสามารถขอความช่วยเหลือจากสัตว์อสูรตนนั้นได้ ใช่แล้วตั้นต้านจะพูดถูกทุกอย่าง ข้ายังมีหนทางช่วยเหลือพวกนาง ฉู่เฟิงเจ้าสามารถเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วงภายในสองปีได้หรือไม่ล่ะ ท่านบรรพชนข้าไม่สามารถเป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วงได้ภายในระยะเวลาสองปี แต่ข้าจะพยายามหาวิธีช่วยพวกนางให้ได้ พวกนางสองคนเป็นคนสำคัญที่สุดของข้า ข้าต้องช่วยพวกนางให้ได้ ในระหว่างที่ข้าไม่อยู่ที่นี่ข้าขอฝากท่านดูแลคนที่เหลือแทนข้าด้วย ไม่ต้องกังวลตราบใดที่ข้ายังอยู่ที่นี่จะไม่มีใครทำอะไรพวกเขาได้ทั้งนั้น เจ้าต้องพึงระวังความปลอดภัยของตนเองก่อนไม่เช่นนั้นทุกสิ่งที่ทำลงไปคงจะสูญเปล่า ท่านบรรพชนวางใจข้าได้เลย ฉู่เฟิงเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ อาณาจักรฉินโจวอยู่ไกลมากเลยนะ และภูเขาหมื่นพูดเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดถึงภัยอันตรายที่อยู่ข้างหน้านั้น สัตว์อสูรในหอคอยอสุราบอกข้าว่าสมบัติของเขาอยู่ที่นั่น ด้วยสมบัติในภูเขาหมื่นพูดมันจะช่วยทำให้ข้ากลายเป็นจอมเวทชุดคลุมสีน้ำเงินได้ และหลังจากนั้นข้าก็จะสามารถช่วยพวกนางได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามข้าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้เลย ฉู่เฟิงเจ้าลองไปขอความช่วยเหลือจากกองกำลังพลังเวทจะดีหรือไม่ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีใครได้เป็นจอมเวทชุดคลุมสีม่วง แต่อย่างน้อยพวกเขาก็น่าจะช่วยอะไรเจ้าได้บ้างนะ ไม่ ข้าเองยังไม่รู้จักพวกเขาดีพอ ข้ากลัวว่าความโลภจะกลืนกินพวกเขา และพวกเขาจะแย่งสมบัติของข้าไป ดูเหมือนว่าเจ้าจะเติบโตมาหน่อยหนึ่งแล้ว ราชินีผู้นี้เลือกคนไม่ผิดจริงๆ ว่าเจ้าจะต้องมีอนาคตไกล ขอบคุณต้านต้าน ระหว่างที่กำลังเดินทางเจ้าคอยปลอบโยนข้า และทำให้ข้าผ่อนคลายมาตลอดทางเลย ไม่อย่างนั้นข้าคงรู้สึกกดดันไม่ใช่น้อยแน่ เอ๊ะนั่นมันอะไร เสี่ยวไปซ่อนตัวเร็วเข้า เหนั่นมันอะไรนะสัตว์อสูรระดับเหนือยุทธถูกฝึกจนกลายเป็นทาสจูงรถม้า ราชวงศ์เจียงอย่างนั้นเหรอ ผู้ปกครองเก้าอาณาจักร ถ้าเกิดเทียบกับกองกำลังอื่น คนพวกนี้อยู่เหนือกว่ามากอย่างเห็นได้ชัด ผู้คนในราชวงศ์เจียงมีสายเลือดพิเศษไม่ว่าจะเป็นพลังการต่อสู้หรือว่าพรสวรรค์ต่างก็อยู่เหนือกว่าคนทั่วไป คนรุ่นเยาว์ภายในราชวงศ์เจียงล้วนแล้วแต่เป็นอัจฉริยะทั้งสิ้น และนี่คือสาเหตุที่ราชวงศ์เจียงสามารถครอบครองอาณาจักรทั้งเก้าได้มาตลอดหลายปีมานี้ แปลกมากราชวงศ์เจียงมาอาณาจักรชิงโจวทำไมกันนะ ใครจะสนกันยังไงมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าอยู่แล้วเพราะเจ้ากำลังจะออกไปจากอาณาจักรชิงโจวและคนสำคัญของเจ้าก็มีคนคอยปกป้องแล้ว มันก็จริงอย่างที่เจ้าพูด เรารีบไปกันดีกว่า พระราชวังกินเลนพยอง ราชวงศ์เจียงมาถึงแล้ว รีบออกไปต้อนรับเร็วเข้า ข้ามีนามว่าหลินม่อหลี ไม่คิดว่าใต้เท้าจะมาด้วยตนเอง จึงไม่ได้ออกมาต้อนรับท่าน ปลึก เออ ท่านเจียงฮาน หลินม่อหลีจะรู้ความผิดของตนเองหรือไม่ถ้าท่านใต้เท้า ท่านหมายความว่าอันใด ฮึบพลึบ เจ้าเป็นถึงเจ้าวังแห่งพระราชวังกิเลนพยอง ในขณะที่เจ้าพบสุสานจักรพรรดิแต่กลับไม่รายงานเรื่องนี้ให้ราชวงศ์เจียง และยังคิดจะฮุบสมบัติไปเป็นของตนเองอีก ความผิดที่เจ้าก่อมีโทษถึงประหารชีวิต ใต้เท้าเมตตาข้าด้วย สืบ